ขอบคุณคลิปต้นฉบับจากแดน โอ เอ็ม จี นูบ ประทะ โปร ประทะแฮกเกอร์ การสร้างสถานีรถไฟ นูบ
นั่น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 นะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ได้กับช่องเจโอจีอย่าลืมไปครับช่วยกับช่องบีบีนะอย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยล่ะ เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ครบห้าร้อยไลค์ด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนี่ สถานีรถไฟวางบล็อกหินแล้วก็บันไดหินนี่วางบล็อกหินนี่แปะรูปแล้วนี่สลับสลับวางก็เข้าไปนี่นี่เนี่ย นี่วางเข้าไปวางเข้าไปนี่นี่นะนี่นะนี่นะเดี๋ยวน้องฟังกันนะนี่นี่นี่ช่างนี้เลยสถานีรถไฟ เดี๋ยวประหยัดประหยัด ทุกคนสามารถสร้างตามนูบได้นะ นี่วางลวกกั้นไว้ นี่ วางขนแกะสีฟ้านี่ก็คือสถานีรถไฟนี่ก็วาง นี่อันหม้อใส่น้ำก็วางแกะพรมสีเหลืองนี่นี่ก็วางพรมบล็อกขนแกะสีเหลืองนี่ นี่วางเสาลงไปไม่ดิวางสลับหิน นี่วางงี้เลย
โฆษณาบ่อยๆจังเลย
อะไรฮะนี่อ่ะสร้างเสร็จแล้วนี่ก็วางสลับไม้ลงไป ก็วางบันไดต่อนี่แน่ นี่นี่นี่ วางคล้ายๆกับรางรถไฟนี่เดี๋ยวเราจะสร้างว่าง่ายๆก่อนนะ เนาะอะไรที่มันง่ายๆเนี่ย วางสลับไม้ วางอย่างนี้นะฮะนี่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  วางขนแกะสีดำเนี่ยวางไม้สลับไม้ ไปรูปสี ส้มนะแล้วก็วางคอนกรีตสี เทานี่วางขนแกะสีแดงก็น้ำเงินแดง น้ำเงินนี่วางขนแกะสีดำนะฮะ นี่ก็วางบล็อกไฟลั่น นี่ก็วางอย่างนี้เลยนี่ก็คือสถานีรถไฟของเรานี่ก็คือรถไฟ นี่ ก็ นี่อย่าลืมกดไลค์ครบห้าร้อยไลค์ด้วยล่ะฮ่าฮ่าคลิปอื่นไม่ได้บอกคลิปอื่นก็อย่าลืมกดที่ครบห้าร้อยไลค์เดี๋ยวหน่อยจะเพิ่มเป็น เก้าร้อยไลค์นะเพราะว่าผมก็ก็ชอบแค่หลักร้อยน่ะนะผมว่าภายในอนาคตผมว่าจะเพิ่มเป็นหลักพัน มาคนแกะสีดำลงไปนี่ นี่แน่นี่แน่ ถ้าไม่มีใครติดตามเดี๋ยวผมจะไม่ลงช่องต่อไปนี่ ยางบล็อกสีเทา อืม อืมวางคนแก่นี่แน่วางไปวางไปเย่ๆ นี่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 วางเสาวางเสาวางโครงสร้างนี่นี่ก็คือโครงสร้างของ อัน ตู้ต่อไปนะ ตู้ต่อไปโบกี้ต่อไปนะ ใช่หรือเปล่านุ๊กเรียกถูกหรือไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะ โบกี้โบกี้ที่สองนี่ เนาะ ไอ้ตู้ที่สองหรือเปล่าน่าจะใช่นะ นี่แน่มาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวน้องก็ขอสร้างกันนะนี่แสดง นี่มากครับทุกคนสถานีรถไฟของหนู นี่ มาชอบก็อย่าลืมกดไลค์ล่ะ
แล้วนี่ก็คือสถานีรถไฟของหนู ซึ่งสร้างคล้ายๆกับตัวละครโทมัสนะครับ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยคุณผู้ชม ว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย นี่ก็ใช้ก็ประหยัด นะครับ นี่ก็คือ สถานีรถไฟของหนู
จะต้องการอะไรที่หนูด้วยล่ะ
โปร
สวัสดี
สวัสดีครับทุกคนผมนาย เป็ดนามสกุลโปมาครับสร้างสถานีรถไฟนี่ สร้างเรื่อยๆวางสลับ ชื่อเกี่ยวกับน้ำยาล้างห้องน้ำเฮ้ยวันนี้ ขอกดครบห้าร้อยไลค์ด้วยล่ะ ไม่กดนะผมจะไม่ทำช่อง อืม ทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อยๆนี่ นี่ มันนี่นะคน ใช้บล็อกหินนี่ที่คราฟเสร็จแล้วนี่ ขุดดิน อืม ขุดไปเรื่อยๆขุดดินแล้วก็วางบล็อกนี้ลงไป บล็อกเลยก็ไม่รู้นะ เช่นช้างของนะ ขุดไปเรื่อยๆ แล้วก็ที่เอ็นชั้นของก็แล้วกันอืม เรียกง่ายดี วางนี้ลงไปนี่ นี่ก็คือ เรียงรถสถารถไฟนะ นี่ ซึ่งวันนี้โปรก็จะสร้างให้ใหญ่นิดนึงนะ อย่าไปใช้ของงูเถอะครับของงูมันไหม้นะครับนี่ว่าทำมาจากขนแกะแล้วก็ไม้ด้วย นั่นกับหืมนี่เอาสูตรผมเลยนี่ เอาให้คนดูฮะนี่ ของนูกากมาก ฟังชื่อดิครับนูบนูบ อือหือ สร้างสวยมากครับทุกคนดู อือหือ สวยไหมคุณผู้ชม สร้างสวยก็คอมเมนต์มาบอกด้วยล่ะ ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องใจร้อน วางคนแกะสีดำก็วางนี้ไปนี่ก็วางบล็อกสลับหิน นี่สลับหิน นี่ก็เป็น ขนแกะจากนั้นก็ ใส่บล็อกเอาไว้เรื่อยแล้วกูจะไปไหว้ให้ไอ้นูทำไมวะกูใช้ขนแกะเหมือนกันเนี่ยโอ้โห ไหว้นูไม่ได้แล้ว อืม ผมชอบไหว้นูแบบบางครั้งอ่ะ นี่นี่ ทำไปเรื่อย ไม่ต้องใจร้อนครับ เนี่ย ทำนี้ครับทุกคน มีบ้านเหลือสวยไหม หากสวยอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยล่ะ ทำอีกขบวนที่สอง ไปขบวนสอง อืมนี่วางประตูเหล็กนะฮะนี่วางนี้เลยทำนี้นี่เนี่ยนี่ ทำไปเรื่อยนะ ไม่ต้องใจร้อน สร้างตามผมเลย นี่ เดี๋ยวแม่ครับสถานีรถไฟของผมอืมสวยใช่ไหมล่ะเฮ้ยอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยล่ะแล้วนี่ก็คือสถานีรถไฟของโปร ซึ่งสร้างออกมาสวยมากแล้วก็ของจริงห้าสิบประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ก็คือสถานีรถไฟในฝัน น้องโปร ดีไซน์ออกมาคล้ายๆกับสถานีรถไฟ บาที่สถานีบางซื่อหรือสถานีอะไรก็ไม่รู้ครับแต่อ่านผิดก็จะขออภัยด้วย โครงสร้างเหมือนกับ สถานีรถไฟของประเทศไทยมากครับ โอ้โห เป็นอย่างไรบ้างครับทุกคนสวยไหมใช่ไหมล่ะ นี่ก็คือสถานีรถไฟของโปร อย่าลืมกดไลค์ ให้ครบ ห้าร้อยไลค์ก็แล้วกัน ลาไปแล้วครับวันนี้แฮกเกอร์ เฮ้ยสวัสดีครับทุกคน เฮ้ยวันนี้ผมก็จะสร้างสถานีรถไฟกันเลยครับ มาเลยเฮ้ย เป็นแฮกเกอร์นะนี่ผมวางรางรถไฟไว้รอแล้วอืมนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เห็นจำคล้ายๆกับช่างออฟเอ็ม Channel นะฮะนี่ ช่าง ช่างออฟเอ็ม Channel เขาทำอย่างนี้นะครับทุกคนเฮ้ย เป็นแฮกเกอร์ นี่ ผมจะเอาดีไซน์ไม่เหมือนแค่อย่าไปใช้ของโปรกับนูบนะครับของโปรกับนูบนั่นแหละไม่เหมือนของผมแน่นอน นี่ก็คือคนเขาเขาให้เขาเป็นขนมอยู่ อือฮะ อืม นี่ก็คือ
ฮะ
เครื่องรอรถไฟครับนี่
มันคือมีที
แบบนี้ลงไป วางไปเรื่อยๆวางเสาลงไป วางกระจกลงไป อืมงานสูงกว่านี้เลย อืม อืมสูงมากเลยทุกคน
ยางไปซ่อมมันเขา
มองผมก็วางได้เลย
แชมยางไปซ่อมมันเขาไป
บอ
มาหอนี่อยู่เลย โอ้ เจ็บตลอด
อีกเลยบ้างเหรอทุกคน ของเรา บ้างสถานีรถไฟของแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ก็สร้างสวยขนาดนี้นะนี่ วางกระแผ่นกระจกลงไปนี่วางบันไดแล้วก็สแลบ เพื่อค้ากับสถานีรถไฟฟ้าใช่ไหมล่ะ วางนี่นี่นี่ทางนี้เล็กนิดนึง แล้วนี่ก็คือสถานีรถไฟของแฮกเกอร์ มีอะไรบ้างครับทุกคน ตัวใช่ไหมล่ะครับนี่ก็คือสถานีรถไฟของแฮกเกอร์ สำหรับชาวแฮกเกอร์โดยเฉพาะ เฮ้ยเลย ชอบไหมครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกันครับทุกคนผมก็ครับ จำนี้รถไฟแล้วขี่เลยเฮ้ย วู้ กรุณาผู้โดยสารหลอยกรุณารัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ นี่วู้รถไฟฟ้า เร็วมากเลยครับทุกคน ดูครับนี่เลี้ยวขึ้นเลยตึ้งตึ้งตึ้ง นี่ เอ้บ้างครับเดี๋ยวนี้รถไฟของผม ลืมกดไลค์ให้เราด้วยเหรอเฮ้ย เนี่ยจิ้วจิ้วจิ้ว หากยันชาตินี้ ยังไม่หมดเส้นทางยันชาติหน้าเลยครับถึงแล้วครับ ชาติหน้าผ่านไป ถึงครับทุกคนเฮ้ยไอ้บ้างครับสถานีรถไฟของผมชอบใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับ